ถ้าใครมีผลผลิตเยอะๆนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรยังไงนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ
风尽管吹得轻，云尽管变透明。
การทำผักอบแห้งหรือว่าผักผงนี้มาฝากกันนะคะ ซึ่งมันก็เป็นการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของเกษตรกรนะคะ ถ้าใครมีผลผลิตเยอะๆนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรยังไงนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของเราได้นะคะ อย่างตัวนี้ อันนี้คือตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้ผงนะคะ เนี่ยก็สามารถที่จะแปรรูปแบบนี้ออกมาได้นะคะ ในการทำแห้งนะคะ กระบวนการทำแห้งมันจะมีอยู่ 2 อย่างเนาะ ก็คือการตากแดดหรือว่าการใช้เครื่องอบ ถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องอบเนี่ย เราก็จะต้องตากแดดนะคะ แต่ว่าแดดที่แรงมากๆ แดดจัดเนี่ย มันจะทำให้สีพวกผักนี่มันเปลี่ยน มันซีดเนาะ ฉะนั้นการตากที่ดีเนี่ย เราจะต้องใช้แดดที่ไม่แรง ใช้แดดอ่อนๆนะคะ แล้วช่วงนี้ไม่มีแดดเราทำยังไงนะคะ มีทริคมาฝากนะคะ บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ต่างจังหวัดบ้านยังเป็นสังกะสีอยู่ใช่ไหมคะ ใต้สังกะสีนะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นตะแกรงตากข้างล่างได้นะคะ เพราะว่าสังกะสีเนี่ยเก็บความร้อนได้ดีนะคะ เวลาที่เราตากเนี่ยเราก็มีตะแกรงคลุมอีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันพวกฝุ่นพวกแมลงอะไรหล่นลงไปใส่ผักของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องอบเนาะ เรื่องของอุณหภูมิในการอบพวกเนี้ยก็ระวังนิดนึงว่าไม่ควรจะเกิน 50 องศานะคะ เพื่อที่จะคงในเรื่องของสีกลิ่นต่างๆเนี่ยให้มันเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะคะ ถ้าสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ